สุดรอ จิกทิ้งทำไมจิกทิ้งทำไมเห็นไหมเห็นไหมครับ คือตอนแรกผมก็เข้าใจว่าน้อง จิกทิ้งนะครับให้มาดูนะครับ นี่ใต้พื้นนะครับ นี่ทำโทษไม่ล้างกรงนะครับ จริงๆอ่ะ น้องไม่ได้จิกทิ้งนะครับเดี๋ยวน้องกินไม่เข้านะครับเดี๋ยวผมจะเก็บอาหารเนี่ย
กินไหมคือเม็ด
จังหวะกลืนไม่เข้า ยังไม่ได้ให้เดี๋ยว
มันให้มันกินเอง
ยังไม่ให้ เดี๋ยวค่อยให้มัน
ไม่รู้ตกจริงเปล่าเนนนะ ตกให้จริงเทียไม่ไหวแล้ว รดน้ำพอเสร็จพอดี ไม่นั่นเอง ไม่เอาเข้ามาอีกนี่รถของเนนอ่ะ เอาเข้ามาหน่อยก็ได้
ก็เยอะมากนะครับ นี่เห็นไหม เยอะมากนะครับ ที่กินไม่เข้า ไม่ได้จิกทิ้งนะครับให้ดูใต้กรงนะครับ นี่อาหารตกเกลือนเลยเห็นไหมสุดหล่อ เนี่ยน้องกลืนไม่เข้านะครับไม่ใช่น้องจิกทิ้งนะครับ เดี๋ยวจะป้อน ให้3ตัวนะครับ มาลานบินลานบิน ลานบินกินลานบินกินนี่ จะกลัวหาอะไรกินแล้วครับกินไม่เข้า เอากินให้เข้าดิเอาเร็ว ลานบิน ลานบินนะครับ ลานบิน สุดรอสุดรอ สุดรอ ให้พี่มึงด้วยนี่ อ้าวสุดสวยสุดสวย สุดสวยเอาเดี๋ยวดูสุดสวยกินนะครับกินแบบรัวๆเลยครับ สุดสวยสุดสวย ผมโดนพอแล้วครับ อ้าวสุดรอสุดรอทางนี้ทางนี้เอาเร็ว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  โอ้ยกัดมือกูอีก กัดมือกูทำไม มาแล้วครับถ้าทรงเฉยๆเนี่ย ป้อนทีละอัน ป้อนทีละอัน ฝนตกแล้วนะครับเรนพัดเรนพัดฝนตก อ่ะสุดสวย นายใครจ้องโดนแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ อิชอิชอิชโอกินรัวๆเลยครับ ยังมีอีกกี่เม็ดหาดูนะครับ นี่ต้องเก็บอาหาร ให้มานะครับ น้องไม่ได้จิกทิ้งนะครับกินไม่เข้า เอาเร็วเร็วสุดรอสุดรอดีใจดีใจ กินไหมเอาหนูสวยสวยสวยกินนี่กิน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  อ๋อไม่กินไม่เข้าอีก นี่โอ้ มันกระเด็นไปกระดอนไปไกลมาก นี่ครับ เดี๋ยวมดมากินหมด เอา สุดรอสุดรอ นั่นเนี่ยขนมึง ไอ้ห่า ขนมึง มันไม่กินเลยนะครับติดขนมัน เอา น้องมันรู้นะครับมีขนมันไม่กิน มันมีขน สุดท้ายให้สวยๆกินนะครับ นี่นะครับเก็บอาหารให้น้องกินนะครับอาหารที่น้องไม่ได้จิกทิ้งนะครับกินไม่เข้าแล้วมันหล่น ไปดูนะครับ ใต้กรง เพียบเลย ลงไปกิน ลงไปกินนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการให้น้องไปกินอาหารในกรงนะครับ เอาคึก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  ดีใจนะครับลานบิน